สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาบุกกันที่ Casetify ที่ Central World นะคะ ใช่ค่ะ เป็นร้านแบรนด์เคสมือถือสุดฮิตติดลมบน ที่ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ต้องพรีออเดอร์กันแบบรัวๆไปเลยค่ะ เพราะว่าทนในความแซ่บของนางไม่ไหว และเมื่อดิฉันเข้ามาก็ต้องหยุดที่จุดนี้เลยค่ะ Sailormoon และผองเพื่อนของนาง โอ้ยทุกคนคือมากันแบบแทบทุกเซลเลอร์ ฉันจะต้องโดนเธอลงทัณฑ์ไปอีกนานแค่ไหน จูปิเตอร์ก็มาเซเลอร์มาก็มีเมอร์คิวรีก็ยืนชี้นิ้วอยู่ โอ้โห โดนกวักมือเรียกแบบจุกๆไปเลยจ้า เห็นบนเว็บก็คือว่าสวยตาแตก เห็นของจริงก็คือปังมาก เจอหัวแมวลูน่าเข้าไปก็คือทำใจไม่ได้เลย และสำหรับการทำ customization นะคะ ที่นี่ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่เนื่องด้วยร้านเพิ่งเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นคิวยาวเวอร์ ดังนั้นรอนานกว่าครึ่งชั่วโมงแน่นอนค่ะ อันนี้อยากให้ทุกคนทำใจ และส่วนด้านนี้ก็คือคอลเลกชัน Pokémon ทุกคนน่ารักน่าเลี้ยงแบบสุดๆ และที่สำคัญคือนางมาไวไปไวมาก อยากตำต้องรีบเลยค่ะ เพราะว่าหมดเร็วสุดๆ โปเกบงโปเกบอลมาหมด หันมาฝั่งนี้ก็ต้องแทบหยุดหายใจอีกแล้วค่ะ เพราะว่าคือเจ้าหญิงดิสนีย์หรือ Disney Princess Collection นั่นเองทุกคนก็โดนตกไปอีกแล้วตามระเบียบสิคะจะรออะไร อันนี้มูชูน่ารักมาก หันห่างตาก็มาเจอ Toy Story ค่ะ โอ้โห จะเอาอะไรมาทนได้ก่อน ตาลายไปหมดแล้วจ้ะแม่ วอลเปเปอร์ห้องนอนแอนดี้ก็มา ลุงหมีลัสโซก็มี พี่บัสไลเยียก็คือยืนเท่อยู่ใดๆ ก็คือแบบปังมาก และนอกจากนี้เขาก็ยังมีสาย Apple Watch AirPod Case หรือแม้กระทั่งเคสของ AirTag ก็ยังมีทุกคน บอกเลยว่าของมาครบมากจริงๆ ใครอยากช็อปพิกัดอยู่ที่ Central World ชั้นหนึ่งเลยค่ะ